คุณผู้ชมครับตอนนี้มีหลายพื้นที่พยายามที่จะจัดการขยะในชุมชนนะครับรวมถึงชุมชนหนองบัวเมืองสุรินทร์ก็มีการจัดการขยะด้วยการนำขยะมาออมบุญครับเพื่อจัดการเป็นสวัสดิการของชุมชนติดตามได้จากช่วงบ้านฉันวันนี้ครับ
ปัญหาใหญ่ในชุมชนเมืองที่มีผู้คนอยู่อย่างหนาแน่น ก็คงหนีไม่พ้นปัญหาพวกนี้ครับ ปัญหาขยะ แต่ชาวชุมชนหนองบัวเทศบาลเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์กลับพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสด้วยการนำขยะมาเป็นกองบุญ ในทุกสิ้นเดือนจะมีการออมทรัพย์ แต่ไม่ได้ด้วยตัวเงินนะครับ แต่จะเป็นการออมด้วยขยะตามบ้านที่พวกเขาเก็บและรวบรวมเอาไว้
ปัญหาของทางเทศบาลของเราก็จะมีมากในเรื่องการจัดการขยะแล้วว่าทำยังไงชุมชนเราจะช่วยในเรื่องการจัดการขยะได้ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องปัญหาของในตัวเทศบาลเองนะคะทางชุมชนก็ได้มานั่งคิดแล้วก็ร่วมกันนะคะก็เลยมีแนวความคิดว่าเราจะมาทำในเรื่อง ธนาคารขยะ
เศษอาหารพวกอะไรเพราะว่าพอเสร็จป้าจะใส่เข่งไว้ เวลาจะขายถึงป้าแยกเป็นหมวดเป็นหมู่ พวกอาหารป้าก็ที่ทำนี่แหละ ได้ป้าก็ใส่ทุกวันทุกวัน มันเน่าก็เอาทิ้งก็เป็นภาระของเทศบาลเขามันไม่มีประโยชน์ทิ้งไปแล้ว เราทำอย่างนี้เราก็ได้ประโยชน์ของเราเอง
ส่วนขยะเปียกพวกนี้ พวกเขาก็จะนำมาทำเป็นปุ๋ย รายได้ที่ได้มาพวกเขาก็จะเอาเข้ากองบุญ
เพราะว่ามันเปลี่ยน
เพื่อจัดเป็นสวัสดิการของพวกเขาเองล่ะครับ
ทางชุมชนเองก็ทำในเรื่องสวัสดิการชุมชนคือการออมบุญวันละบาท คือออมบุญวันละบาทนี้ไม่ได้ออมเพื่อเราเองนะแต่เป็นการทำบุญเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนเราทำออมบุญนี้เพื่อให้จริงๆเพราะว่าคงไม่มีใครที่อยากจะได้รับนะคะแม้ คงไม่มีใครอยากป่วยที่จะได้รับเงิน100 บาทคงไม่มีใครอยากจะเสียชีวิตที่ จะได้รับเงิน 10,000 บาทเพราะฉะนั้นเป็นการออมบุญที่ให้จริงๆ
มาช่วยทำโครงการขยะรีไซเคิลของชุมชนหนองบัวค่ะทำให้ชุมชนน่าอยู่ส่งผลให้ชุมชนมีรายได้ไว้ทำความอะไรเกี่ยวกับชุมชนเวลามีกิจกรรมก็เอาเงินส่วนนี้ก็ไปช่วยเหลืองานชุมชนค่ะ
มันก็ได้ความรู้ ในด้านการทำความสะอาดบ้านเมืองด้วย มันได้เงินด้วย
จากการช่วยดูแลและรักษาความสะอาดภายในเมืองของคนในชุมชนหนองบัว จังหวัดสุรินทร์กลับมาสะอาดและน่ามองอีกครั้ง เห็นแบบนี้แล้วในแต่ละเมืองอยากจะทดลองลดขยะในเมืองแบบนี้ดูบ้างไหมล่ะครับ นักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิรายงาน